เปเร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 
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ หลุดออกมาอีกแล้วครับสำหรับสเปคของมือถือ realme GT Neo สี่ คราวนี้จะมากับ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ครับ มีข่าวหลุดออกมาว่า Realme จะวางแผนเปิดตัวสมาร์ทโฟน realme GT Neo สี่ ที่ประเทศจีนในเดือนตุลาที่จะมาถึงนี้ครับ โดยสมาร์ทโฟนจะได้รับการจดทะเบียนบนเว็บไซต์ของบริษัทในประเทศจีนกับอินเดียไปเรียบร้อยแล้วครับ และยังมีข้อมูลสเปคหลุดออกมาด้วยว่าจะใช้ชิปเซ็ตระดับเรือธงและหน้าจอความละเอียดสูงเลยครับ ข่าวลือข่าวนี้ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าได้มาจาก Digital Sat Station เจ้าเก่าเจ้าเดิม โดยบอกว่า realme GT Neo สี่ จะเปลี่ยนจากการใช้ชิประดับกลางในรุ่นที่แล้วแล้ว มาใช้ชิประดับเรือธงอย่าง Snapdragon แปด Gen หนึ่ง พร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค หรือเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ พี เลยครับ นอกจากนี้เรายังจะได้เห็นอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และจะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งตรงนี้จะลดลงจาก realme GT Neo สาม Series ที่รองรับการชาร์จไวสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเองครับ ทางแหล่งข่าวบอกมาว่าตัว realme GT Neo สี่ จะมาเป็นคู่แข่งกับ Redmi เค หกสิบ ที่น่าจะเปิดตัวในอีกไม่นานนี้ครับ ส่วนที่ว่าจะเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นไปตามที่ว่าหรือเปล่านั่นเองครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี